กุนซือเชลซีเผยเบื้องหลังรีบส่งมอยเซ่ไกเซโดแม้เพิ่งย้ายมาก่อนทำเสียจุดโทษจนแพ้เวสต์แฮม เมาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมเชลซีให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-24 นัดที่ 2 ซึ่งบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เหลือ 10 คนด้วยสกอร์ 1-3 ทำให้สิงห์บลูอย่างไม่ชนะใครมีแค่ 1 คะแนนหล่นไปอยู่อันดับ 15 ส่วนขุนค้อนขึ้นมาอยู่ที่ 6 มี 4 แต้มเกมนี้เชลซีส่งมอยเซ่ไกเซโดมิดฟิลด์ค่าตัวรวม 115 ล้านปอนด์ 5,060 ล้านบาท ที่เพิ่งย้ายมาจากไบรตันได้เพียง 7 วันลงสนามเป็นตัวสำรองแทนเบนชินเวนในนาทีที่ 61 แต่เจ้าตัวกลับพบฝันร้ายเมื่อทำฟาวล์เอเมอร์สันพันมิเอรีจนเสียจุดโทษ ก่อนที่ลูคัสปาเกตาจะสังหารปิดเกม 3-1 ในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+5 ทำให้เชลซีถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังจากรีบร้อนส่งมอยเซ่ไกเซโดลงเล่นแต่เมาริซิโอโปเชตติโนก็ออกมาเผยว่าเขาบอกเราว่าพร้อมแล้วผมคิดว่า 30 นาทีนั้นกำลังดีสำหรับเขามันมีสิ่งดีๆมากมายและเขาอาจจะผิดหวังแต่เราต้องเดินหน้าต่อไปและเขาจะเป็นนักเตะที่ดีสำหรับเรา มันเป็นผลกระทบด้านลบต่อทีมเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกและจากนั้นมันก็ยากขึ้นในครึ่งหลัง เราไม่พบวิธีการเล่นที่เหมาะสมและเราพยายามเปลี่ยนรูปแบบเรารีบตัดสินใจและผลักดันการตัดสินใจเพื่อสร้างโอกาสเมื่อมันเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับในฐานะทีม ผมมั่นใจว่าเราจะกลับมาชนะในเกมต่อๆไปผมเปลี่ยนคำพูดไม่ได้หลังจบเกมกับลิเวอร์พูลเราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการนี้และเราต้องใจเย็นเข้าไว้และนั่นคือกระบวนการ